สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิชาตนวิวัฒน์กูลอยู่ชั้นป .1/6 ชื่อเล่นชื่อน้องกีต้าร์ค่ะ
วันที่ 5 เดือน 2 2567 นะครับ น้องกีต้าร์ฝันเห็นนิมิต เกี่ยวกับยุคสุดท้ายนะครับ ที่พระเยซู จะแบ่งแยกคน ดีกับคนชั่วนะครับ อยู่ด้าน ขวามือกับซ้ายมือนะครับ คนดีก็ได้ไปสวรรค์ คนชั่วก็ตกนรกนะครับ แล้วพระเยซู เอาอะไรนะ
เอา
กระดาษ
กระดาษติดงานมาแปะไว้ที่ข้อมือ
นะกินนะคล้ายๆแบบนี้นะแปะที่ข้อมือใช่ไหม
ใช่
มีสีอะไรบ้างแปะที่ข้อมือ
มีสีขาว
ขาว
สีม่วง
สี ม่วงแล้วก็สี
แล้วก็สีแดง
แดง สีขาวคืออะไรหมายความว่าอะไร
สีขาวหมายความว่าได้ขึ้นสวรรค์
คือ คนดีใช่ไหมแล้วขึ้นสวรรค์ สี แดง หมายถึงคนชั่ว
ตกนรก
คนชั่วตกนรกนะ แล้วก็สีม่วงคืออะไร สีม่วงคือ
คือตายไปก็วิญญาณก็อยู่
ก็ได้อยู่ที่
ที่ประเทศไทยเหมือนเดิม
ประเทศไทยเหมือนเดิม สีม่วงคือข้างบนใช่ไหมที่ว่าน่ะ ข้างบนคือประเทศไทย แล้วก็ได้อยู่ที่ประเทศไทยเหมือนเดิม แต่กีตาร์กับป๊าจับได้สีม่วง ก็ได้อยู่ที่ประเทศไทยเหมือนเดิม คือยังไม่ได้ไปสวรรค์หรือนรกใช่ไหม ก็คือ สีขาวนี่จะติดที่มือแล้วนะ มีมือขวามือซ้ายนะ มือขวาใช่ไหม
ที่มือขวา
สีขาวที่มือขวานะสีแดงที่มือ
ซ้าย
ซ้ายนะแล้วสีม่วงล่ะมาติดที่มืออะไร
ที่สองมือ
สีม่วงติดสองมือเลยเหรอ เหรออ๋อโอเค
จำได้ไม่ใช่ไหม
แล้วพระเยซูมารับเราใช่ไหม
ใช่
แล้วก็มาขี่ม้ามา ม้าสีขาวแล้วก็มีทูตสวรรค์ชื่ออะไรนะ ทูตสวรรค์ไมเคิลวะ
ไมเคิล
ไมเคิลป้าขี่พระเยซูใช่ไหมที่กับป้าฝัน ขี่พระเยซูแล้วก็ ขี่พระเยซูไปเนาะ แล้วก็ ต้าก็ ขี่ใครนะ ที่ ทูตสวรรค์มา ทูตสวรรค์ไมเคิลเนาะ แล้วก็ขี่ทูตสวรรค์ไมเคิล ฮะ แล้วแม่ขี่อะไร มีทูตสวรรค์ เหมือนกัน โอเค แล้วก็พระเยซูเปลี่ยนเราให้เป็นอะไรก่อน ที่จะไปสวรรค์เนี่ย
พระวิญญาณ
ให้เปลี่ยนเราให้เป็นวิญญาณก่อนใช่ไหมไม่ใช่เนื้อแบบนี้นะ เปลี่ยนให้เป็นวิญญาณก่อนแล้วขึ้นสวรรค์
ป้าตั้มมีอะไรจะบอก
โอเคฮะ
คือว่าป้าไม่ได้พูดว่าไอ้ตรงข้อมือ แม่สีแดงอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก โอเคแค่นี้แหละ
บ๊ายบาย
ขอบคุณพระเยซู
อาเมน